สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับหัดมีรถตักขนาด สาม คิวนะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปเลยนะฮะสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยนางฟ้ามากๆนะตัวนี้นะครับนี่รุ่น แปด นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก สอง รุ่นนะลูกค้าครับเพราะว่าที่ศูนย์บ้านเราขายรุ่นใหม่เนี่ยแค่รุ่น หก นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น แปด และแน่นอน เจ็ดแปด ใหม่กว่ารถศูนย์สองรุ่นแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้รูปทรง body ของเขานะฮะก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะมีความบึกบึนนะฮะมีความเท่มีความ modern มีความทันสมัยหล่อเท่ดุดันมากๆนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเลยกล้องหลังมีมาให้พร้อมระบบพัดลมด้านหลังนะฮะเป็นไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะก็จะสเปคของคันนี้เนี่ยตามชื่อต้นคลิปเลยมาดีมากๆเป็นสเปคแขนยาวพิเศษเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่สเปคแขนยาวพิเศษแล้วก็ไม่หนำซ้ำเป็นบุ้งกี่ใหญ่ด้วยนะครับลูกค้าครับท่านใดที่เอาไปลุยงานนะฮะตักขึ้นข้อเกษตรนะครับตักขึ้นที่สูงเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่สวยบุ้งกี่สวยนะครับอืม เนื้อเต็มแบบนี้เลยนะฮะท่านใดตักงานเกษตรนะฮะโดนใจแน่นอนนะจ๊ะไม่ต้องเสียเงินต่อแขนเพิ่มเลยนะครับนี่หล่อมากนะฮะยางนะฮะจะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะลูกค้าครับตามสายรถตัก สาม คิวเลยนะครับนี่สวยมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีเวทถ่วงท้ายติดมาให้เรียบร้อยเลยคือถ้าเกิดเป็นรถที่เป็นแขนยาวพิเศษจากญี่ปุ่นอย่างนี้เนี่ยลูกค้าครับเขาจะติดมาให้ทุกคันนะเพราะว่าเพื่อเพิ่มความนิ่งนะฮะแล้วก็เพิ่ม balance ให้กับตัวรถนั่นเองถือว่าเป็น rare item นะพวกนี้จะไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะคือจะมีแค่ในตัวรถที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษเท่านั้นนะครับนี่นะฮะหล่อๆอ่ะดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยกริบบอกเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่แห้งกริบนะครับบอกเลยสวยๆใสๆปิ๊งๆนะตัวนี้นะครับนี่หล่อมากคันนี้นะครับ KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขานะครับผมนี่เปิดให้ดูนะครับชึบนี่นะฮะ สวยจัดนะครับน็อตเนิร์ดนี่เงินเงินเงาเงาเลยนะลูกค้าครับสวยมาก ครับ นะฮะแห้งสวยดีหมดจุดรั่วซึมไม่มีนะลูกค้าครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีมากเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับผมไปเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว สามสองศูนย์ รุ่น แปด คันนี้นะครับนี่เบาะตีโลโก้ KOMATSU หล่อๆแบบนี้เลยนะลูกค้าครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่กล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับนี่สวยนะตัวนี้นะครับแขนยาวนะฮะ control เป็น control เดียวด้วยนะตัวนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นของ rare เลยเพราะปกติเนี่ยจะเป็น control คู่นะลูกค้าครับแต่ตัวนี้เป็น control เดียวนะครับอ่าแล้วก็จุดใส่เกียร์ของเขาเนี่ยมีมาให้สองจุดนะครับตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะครับโอ้โหถือได้ว่า option จัดเต็มมากๆอันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าถนัดเลยนะฮะจะใส่ตรงนี้อารมณ์สไตล์เหมือนรถตักแคทก็ได้หรือว่าจะใส่ตรงนี้ให้เหมือนกับ KOMATSU รุ่นเก่าก็ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งแล้วแต่ความถนัดได้เลยนะครับอ่าเป็นเกียร์ปั๊มนะฮะเกียร์ปั๊มก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตะกี้ลืมแจ้งไปตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเกียร์ hydrostatic แบบใหม่นั่นเองแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับอ่าตัวเลขตรงนี้จะไม่ใช่การเลือกใช้งานเกียร์แบบรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะถ้ารุ่นเก่าที่เป็นเกียร์ torque เนี่ยการที่เราใส่เลือกเกียร์ใดเกียร์หนึ่งไปแล้วเนี่ยรถก็จะทำงานที่เกียร์นั้นทันทีใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดตอนนี้ถ้าสมมติเลือกเกียร์สามเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะทำงานที่เกียร์สามทันทีนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัวให้เราเลือกจำกัดเกียร์ของตัวรถนะครับว่าเราต้องการให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดนี้เลือกเกียร์สามรถที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะเริ่ม run นะฮะตั้งแต่เกียร์หนึ่งเสมอแล้วก็ run ไปเรื่อยหนึ่งไปสองไปสามตามความเร็วของตัวรถแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะสุดอยู่ที่เกียร์สามที่เราเลือกจำกัดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเลือกจำกัดที่เกียร์สองรถก็จะวิ่งแค่สองเกียร์หนึ่งกับสองสลับไปมาตามความเร็วของตัวรถนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไปเกียร์สี่เลยเนี่ยก็จะลากไปถึงเกียร์สี่ได้เลยนะฮะสลับขึ้นสลับลงเองตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับอ่าลักษณะการใช้งานก็จะต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงถ้าเกิดท่านใดที่เล่นเกียร์ torque มานะแต่ว่าถ้าใช้งานเป็นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าชอบยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเกียร์ปั๊มอย่างนี้เนี่ยขับมันมากๆนะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวลอง control ให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่พร้อมหงายกดตัวลอยได้สบายๆนิ่มๆนะฮะรถสภาพอย่างนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะลูกค้าครับนะฮะแรงดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับแรงดีเหลือๆนะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับนี่ control นิ่มนะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เวลายกสุดนะฮะบอกได้เลยว่าสูงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้นะฮะนี่นะฮะพร้อมบวกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะฮะอ่าเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมลอง test ตรงมือให้ดูด้วยนะครับนี่วิธีการใช้งานง่ายผลักหน้าคือดันไปข้างหน้าแค่นี้แล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะครับนี่นะฮะง่ายนะครับตัวนี้นะครับถ้าถอยหลังนะฮะก็ตบลงหลังแล้วก็เหยียบได้เลยนะครับแค่นี้เลยนะฮะ นี่ปื๊ดนะฮะพวงมาลัยนิ่มนะฮะอาจจะไม่ได้ลองแรงเท่าไหร่นะลูกค้าครับเพราะว่าตอนนี้รถหน้าร้านเต็มมากนะฮะแล้วก็ด้วยความที่น้องเขาเป็นสเปคแขนยาวเนี่ยลูกค้าครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเวลาเลี้ยวทีแต่ละทีก็เสียวชนรถตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> นะ นี่นะฮะแล้วเดินหน้าก็ผลักไปด้านหน้าแล้วก็ขับไปได้เลยนะครับพวงมาลัยนิ่มนะฮะแล้วก็เรื่อง speed ต้นนะฮะความแรงความไวของเกียร์เนี่ยคือของคือชื่อของเกียร์ปั๊มอยู่แล้วพวกนี้ไม่ต้องลอง test อะไรเยอะนะฮะคือเหยียบไปเนี่ยแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะลูกค้าครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับนี่นะฮะเกียร์แรงนะฮะทำงานไวนะครับนี่แล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถเนี่ยลูกค้าครับพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยเวลาผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเบรกเองไปในตัวด้วยนะครับสังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่จังหวะที่ผมผ่อนคันเร่งปุ๊บนะฮะเขาจะเบรกเองในตัวแบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไม่เหยียบคันเร่งรถไม่ไหลเลยนะเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยเราต้องเหยียบคันเร่งของตัวรถนะฮะลูกค้าครับเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับถ้าไม่เหยียบคันเร่งรถไม่ไหลนะจ๊ะไม่เหมือนเกียร์ torque นะเกียร์ torque ใส่เกียร์ปุ๊บไหลทันทีแต่เกียร์ปั๊มอย่างนี้เนี่ยนะฮะไม่ไหลนะครับต้องเหยียบคันเร่งของเขาก่อนเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่นะฮะนุ่มมากนะครับบอกเลยนะครับ นี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้พวงมาลัยนิ่มนะฮะขับมือเดียวสบายๆขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสบายๆนุ่มๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะลูกค้าครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลอง test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัวสามสองศูนย์รุ่นแปดคันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอ่ะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะสภาพแนวมานางฟ้ามากๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยได้เป็นสเปคแขนยาวพิเศษบุ้งเกียร์แบบนี้เดิมๆจากโรงงานไปลุยงานด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็ค่าตัวของน้องเขาเนี่ยไม่แพงเลยนะฮะอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะฮะก็ได้ตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบรุ่นแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับอ่าท่านใดที่กำลังตามหารถสวยๆนะฮะสเปคดีๆแบบนี้รีบจับรีบจองได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ